ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เรามีเงินฝากแล้ว หลังจากนั้นเราต้องการที่จะเริ่มต้นการลงทุนแล้วเนี่ยธนาคารก็ดีโบรกเกอร์ก็ดี บริษัทหลักทรัพย์จัดการก็ดี เขาก็จะมีการขอให้เรานั้นทำฟอร์มในการประเมินความเสี่ยงกันด้วยครับคำถามที่หลายท่านมีครับก็คือว่าเราไม่ทำได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นกฎที่สำนักงานกลตนั้นเขาระบุครับให้ทางธนาคารให้โบรกเกอร์แล้วก็บลจ.นั้นจำเป็นที่ต้องมีการทำการประเมินความสามารถในการรับความเสี่ยงของนักลงทุน ซึ่งในส่วนนี้ครับก่อนที่นักลงทุนจะเดินหน้าในการที่จะลงทุนในหลักทรัพย์ก็ดี หรือว่าในหน่วยลงทุนก็ดีนะครับจำเป็นที่ต้องมีการทำแบบฟอร์มประเมินความเสี่ยงในส่วนนี้ ถามว่าประโยชน์นั้นคืออะไรกันบ้าง ประโยชน์ครับข้อแรกเลยทำให้เราได้รู้นะครับว่าเรานั้นมีความเหมาะสมต่อการลงทุนในกองทุนแบบใดที่มีระดับความเสี่ยงกันอย่างไรบ้าง ข้อที่2นะครับเป็นการคุ้มครองครับทำให้นักลงทุนนั้นไม่มีการลงทุนเกินกว่าระดับความเสี่ยงที่ตัวเองนั้นสามารถจะรับกันได้ด้วย หลายท่านอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าเรื่องของความเสี่ยงเหล่านี้มันมีความเกี่ยวข้องกับผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ในการลงทุนนั้นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการทำการประเมินความเสี่ยงที่ทุกท่านจะต้องประเมินนะครับในการที่ท่านจะลงทุนในกองทุน ข้อแรกครับคือการประเมินความเสี่ยงที่เรียกกันว่า Risk Profile เราแปลกันง่ายๆ คือว่าการรู้เรานั่นเองสำหรับการประเมินแบบนี้ครับโดยทั่วๆไปแล้วต้องบอกก่อนว่าคนที่จะไปลงทุนก็จะมีการคิดอยู่เสมอว่าเราต้องการความเสี่ยงน้อยๆแต่เราต้องการผลตอบแทนเยอะๆแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเรื่องของความเสี่ยงกับ return หรือผลตอบแทนนั้นมันไปคู่กันครับกล่าวคือถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงเยอะก็มีความหมายว่าโอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะนะก็จะมากไปด้วยแต่ขณะเดียวกันครับหากว่าเรามีความสามารถในการรับความเสี่ยงที่ค่อนข้างน้อยผลตอบแทนที่อาจจะได้ก็อาจจะลดหลั่นกันลงเป็นลำดับดังนั้นครับสำหรับเรื่องของการประเมินความเสี่ยงหลายท่านจะถามว่าแล้วเราจะไปประเมินความเสี่ยงกันได้ที่ไหนก่อนที่เราจะลงทุนนะครับเราก็สามารถที่จะประเมินความเสี่ยงของตัวเราคือ Risk Profile นั้นกันได้ที่ธนาคารที่โบรกเกอร์ที่บลจ.นั่นเองวิธีการก็ง่ายๆครับเพียงแค่เรานั้นตอบคำถามที่ไม่ยากนะครับทั้งหมดประมาณสัก10ถึง12 ข้อนั่นเองจากนั้นครับก็จะมีการเอาคะแนนรวมของคำตอบเหล่านี้ไปประมวลผลซึ่งจากนั้นคะแนนต่างๆก็จะมีการจัดระดับความสามารถในการรับความเสี่ยงของผู้ลงทุนนั้นออกเป็น5ระดับด้วยกันครับตั้งแต่ระดับต่ำที่สุดก็คือระดับที่1และระดับที่สูงที่สุดนั่นก็คือระดับที่5นั่นเองสำหรับการประเมินในลักษณะแบบนี้ครับก็จะมีการประเมินทุกๆ2ปีแรกเริ่มในการลงทุนเราก็จะมีการประเมินความสามารถในการรับความเสี่ยงกันก่อนหลังจากครบ2ปีไปแล้วครับทางด้านของโบรกเกอร์บลจ.ก็จะให้เรานั้นทำการประเมินความเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งหลายท่านอาจจะถามว่าทำไมจึงจำเป็นต้องมีการทำอีก2ปีหลังจากนั้นเพราะว่าเงื่อนไขในการลงทุนของเรานะครับหลากหลายเงื่อนไขเช่นเรื่องของสิ่งที่เราต้องการที่จะได้จากการลงทุนก็ดีอายุของเราก็ดีเงื่อนไขชีวิตของเราก็ดีเป้าหมายวัตถุประสงค์ในการลงทุนของเราก็ดีนั้นอาจจะมีความแตกต่างไปในช่วงแรกที่เราได้มีการเริ่มลงทุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่าง2ปีนั้นเราก็อาจจะขอประเมินความสามารถในการรับความเสี่ยงได้ด้วยเช่นเดียวกันความเสี่ยงส่วนที่2นะครับก็คือความเสี่ยงของกองทุนที่เรากำลังจะเข้าไปลงทุนซึ่งเราเรียกกันว่ารู้เขาหรือว่า Fund Risk นั่นเองนะครับสามารถแบ่งออกได้เป็น9ระดับนะครับก็ตามลักษณะของสินทรัพย์ที่กองทุนนั้นบริหารครับโดยเรียงจากลำดับที่1ความเสี่ยงต่ำไปถึงระดับที่8บวกความเสี่ยงสูงมากโดยมีนัยยะสำคัญโดยระดับที่1ครับ กองทุนรวมตลาดเงินในประเทศ เช่นเงินฝาก ตั๋วเงินคลัง และตราสารหนี้ระยะสั้นไม่เกิน 1 ปี ระดับที่ 2 กองทุนรวมตลาดเงินในต่างประเทศ เช่น ตราสารหนี้ต่างประเทศระยะสั้นไม่เกิน 1 ปี ระดับที่ 3 กองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาล เช่น พันธบัตรรัฐบาลอายุเกิน 1 ปีขึ้นไป ระดับที่ 4 กองทุนรวมตราสารหนี้ เช่น หุ้นกู้บริษัทเอกชน ระดับที่ 5 กองทุนรวมผสม เช่น เงินฝาก ตราสารหนี้ และหุ้น ระดับที่ 6 กองทุนรวมตราสารทุน เช่น หุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ์ ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ ระดับที่ 7 กองทุนรวมตามหมวดอุตสาหกรรม เช่น หุ้นธนาคาร หุ้นพลังงาน และหุ้นสื่อสารเป็นต้น ระดับที่ 8 กองทุนรวมสินทรัพย์ทางเลือก เช่น ทองคำ น้ำมัน อสังหาริมทรัพย์ ระดับที่ 8 บวก กองทุนรวมที่มีความเสี่ยงจากการลงทุนอย่างมีนัยสำคัญ เช่น กองทุนที่มีการลงทุนในตราสารอนุพันธ์ derivatives การกู้ยืม repo เพื่อการลงทุนและธุรกรรม และ short selling อย่างมีนัยสำคัญ ทั้งนี้ครับ การลงทุนอย่างมีนัยสำคัญ หมายถึงการลงทุนในสินทรัพย์ดังกล่าว ในอัตราส่วนที่มากกว่าที่กำหนดเอาไว้ คำถามก็คือว่าเราสามารถที่จะรู้ถึงความเสี่ยงนะครับของกองทุนต่างๆ นั้นได้ที่ไหนกันบ้าง ก็มีอยู่หลากหลายส่วนด้วยกันนะครับ เช่นหนังสือชี้ชวนของกองทุนต่างๆ หรือว่าการที่เราเข้าไปหาผู้แนะนำการลงทุนครับ ซึ่งเขาก็จะมีเกณฑ์ที่จะให้คำแนะนำในเรื่องการลงทุนของผู้ลงทุนแต่ละท่านแต่ละท่าน เมื่อประเมินความเสี่ยง Risk Profile และศึกษาข้อมูล Fund Risk แล้ว เราก็จะสามารถปั้นพอร์ตการลงทุนของเราในเบื้องต้นได้ โดยเลือกผลตอบแทนตามระดับความเสี่ยงของเรา เช่น ถ้าเราประเมินได้ระดับความเสี่ยงต่ำก็ไม่ควรซื้อกองทุนความเสี่ยงระดับที่ 1 ขึ้นไปเป็นต้น ปัจจุบันก็จะมีกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำจำนวนมากมายนะครับ ซึ่งถือได้ว่าให้ผลตอบแทนนั้นมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก ซึ่งในส่วนนี้ก็ถือได้ว่าเหมาะกันกับนักลงทุนที่เป็นมือใหม่ หากว่าท่านต้องการปรึกษาเรื่องการลงทุนก็มีผู้ช่วยดีๆครับ อย่างแอปพลิเคชัน SCB Easy หรือจะติดต่อผู้แนะนำการลงทุน หรือธนาคารไทยพาณิชย์ได้ทุกสาขาเช่นกันครับสำหรับนักลงทุนแต่ละคนนั้นก็จะมีระดับความสามารถในการรับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ซึ่งในส่วนนี้เองหากว่าเราสามารถรู้ถึงระดับความเสี่ยงเหล่านั้น เราก็สามารถที่จะมองเห็นผลลัพธ์ได้มีความชัดเจนมากกว่า แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าเรื่องของการลงทุนนั้นท่านมีได้ทั้งเรื่องของการที่จะกำไรก็ดี เสมอตัวก็ดี หรือว่าขาดทุนก็ดีนะครับ ดังนั้นครับหลายครั้งเราจะได้ยินคำนี้ครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรที่จะศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจในการลงทุนนั่นเองครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ